เปลี่ยนภาพเบลอๆให้ชัด สาวๆเป็นกันไหมคะ ภาพในเกลเลอรี่บางภาพสวยถูกใจ แต่ดันเบลอไม่ชัดลงโซเชียลไม่ได้ ต้องลบทิ้ง วันนี้ปุ้มมีแอปมาแนะนำ เปลี่ยนภาพเบลอๆให้สวยชัดลงโซเชียลได้เลยค่ะ จะง่ายแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ แรกนะคะ ให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Remini ดาวน์โหลดได้ทั้ง Android iOS ลิงก์ปุ้มแปะไว้ใต้คลิปนะคะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้กดเปิดเลย
กด skip ค่ะ อ่าสำหรับใครที่เคยเข้าใช้งานแล้วนะคะ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ ส่วนใครที่เพิ่งดาวน์โหลดมาให้ล็อกอินเข้าด้วย Google หรือ Facebook โอเค ต่อไปให้เราคลิกตัวแรกนะคะ ก็คือ Enhance อ่า
เลือกภาพที่ต้องการจะแก้ไขนะคะ เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ รอแอปประมวลผลประมาณ สามสิบ วินะคะ มีโฆษณาให้เราดูนะคะ เราต้องดูให้จบนะคะ แอปถึงจะประมวลผลให้เรา จบแล้วให้ติ๊กออกค่ะ ประมาณนี้นะคะ แอปจะให้เห็น before แล้วก็ after นะคะ อ่า ตัวนี้คือภาพ before นะคะ อ่า after ก็จะชัดขึ้น ต้องการบันทึกนะคะ ให้ติ๊กตรงสัญลักษณ์ด้านบนค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถแชร์ไปยัง Facebook หรือ Twitter โดยตรงได้เลยค่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะ ข้อดีของแอปนี้นะคะ ก็คือใช้งานง่าย แล้วก็ใช้ได้ฟรีด้วยนะคะ ฟังก์ชันในการตกแต่งจะไม่ยุ่งยาก มีภาพก่อนแต่งให้เราเห็นได้ชัดเจนนะคะ เราสามารถย้อนกลับมาบันทึกทีหลังได้นะคะ โดยให้เราคลิกไปที่ History นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีภาพที่เราทำออกมาเราก็แค่เปิด เสร็จแล้วเราอยากบันทึกให้เรากดตรงจุดสามจุดตรงนี้ แล้วก็กดเซฟ ก็จะได้ภาพลงในเครื่องเหมือนเดิมค่ะ สำหรับข้อเสียของแอปนี้นะคะ แก้ไขภาพได้ฟรีแค่วันละห้าภาพเท่านั้นนะคะ ถ้าต้องการมากกว่านั้นต้องซื้อแบบพรีเมียมค่ะ บางภาพอาจจะไม่ชัดทุกส่วน อย่างเช่นภาพนี้นะคะ มันจะชัดมากๆตรงส่วนใบหน้า ส่วนส่วนอื่นๆด้านขอบหรือคอหรือเสื้ออาจจะยังไม่ชัด เพราะว่าปุ้มผ่านการแต่งให้มันแตกมากกว่าเดิม วิธีปุ้มแนะนำนะคะ ให้ใช้ภาพที่มันเบลอเป็นภาพ original ไปเลยนะคะ จะทำให้แอปเนี้ยประมวลผลได้ดียังไงก็ลองเอาไปปรับใช้กันนะคะ โดยรวมแล้วปุ้มถือว่าโอเคเลย ภาพชัดสวยใช้ได้ ถ้าชอบคอนเทนต์แต่งรูปคุมโทน ทริคง่ายๆเกี่ยวกับภาพฝากติดตามด้วยนะคะ ทุก Subscribe คือล้านกำลังใจ วันนี้สวัสดีและขอบคุณค่ะ